อาร์ เอ็กซ์ เทรดเด็กซ์ เตรียมจัดงานใหญ่ประจำปี
Artlist dot I O.
Manufacturing Expo สองพันยี่สิบห้า มหกรรมเครื่องจักรและเทคโนโลยีเพื่อการผลิต และอุตสาหกรรมสนับสนุนที่ครบครันที่สุดในอาเซียน พบกับงานแสดงสินค้าเฉพาะทาง เจ็ด งาน ชมสุดยอดเทคโนโลยีเครื่องจักรและโซลูชันล้ำสมัย
งาน Manufacturing Expo นะคะ เป็นการรวมงานทั้งหมด เจ็ด งานด้วยกันในหลังคาเดียวกันนะคะ
Music licensing reimagined.
ไม่ว่าจะเป็นงานที่เกี่ยวกับทางด้านพลาสติก งานเกี่ยวกับทางด้านแม่พิมพ์ Assembly Automation เกี่ยวกับเอ่อระบบอัตโนมัติต่างๆ ระบบหุ่นยนต์นะคะ System Integration นะคะ งานที่เกี่ยวกับวงการยานยนต์นะคะ ผลิตชิ้นส่วนอะไหล่ มีเรื่องของเอ่อการชุบเคลือบพ่นชิ้นงานต่างๆนะคะ แล้วก็เรื่องของเอ่อการดูแลโรงงาน เราเรียกได้ว่างาน Manufacturing Expo เนี่ย
Artlist dot I O.
เราเป็นงานที่ช่วยยกระดับการผลิตนะคะ ในหลาย ๆ เรื่องเนี่ยในงานเดียวกันนะคะ มาดูได้เลยในหลังคาเดียวกัน เจ็ด งานรวมกันค่ะ